แดนนี่อดีตสามีมิ้วกี้ไปรยาจัดเซอร์ไพรส์สุดซึ้งจนปล่อยโฮสานฝันวัน แต่งงานที่ทำไม่สำเร็จเป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่ถึงแม้ว่าจะเลิกล่ากันไปแล้วแต่ก็ยังมีมิตรภาพและความหวังดีให้กันเสมอมา สำหรับแดนนี่ ดานิเอลเบลสซิ่งกับมิ้วกี้ไปรยาและที่สำคัญยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้กับลูกชายน้องกาเนส เพียงคนเดียวด้วยล่าสุดก็ได้มีโมเมนต์น่ารักและโมเมนต์แห่งความประทับใจระหว่างมิตรภาพของทั้งคู่ เมื่อแดนนี่ได้เจอกับศิลปินที่อดีตภรรยาชื่นชอบอย่างบังโตหรือโต อดีตนักร้องนำวงซิลลี่ฟูลและได้ทำการเซอร์ไพรส์ให้มิวกี้ ได้คุยกับบังโตด้วยซึ่งทั้งคู่ได้เปิดเผยด้วยว่าบังโตเป็นนักร้องขวัญใจที่ทั้งคู่เคยอยากให้ไปร่วมงานแต่ง โดยเป็นคลิปบุกร้านบังโตจากช่อง ยูทูบ ซึ่งแดนนี่ได้เผยว่าผมเคยเจอพี่ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นผมไปดักรอพี่อยากขอร้องพี่ว่าพี่โตครับผมรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่พี่ช่วยมาเซอร์ไพรส์งานแต่งงานผมได้ไหมครับ ตอนโน้นนะตอนนี้ไม่มีแล้วงานแต่งจากนั้นแดนนี่ได้ FaceTime หามิวกี้ซึ่งก็ทำเอาฝ่ายหญิงน้ำตาแตกด้านบังโตก็พูดว่าสวัสดีครับ แดนนี่เขามาหาเขาเล่าให้ฟังว่าเขาพยายามติดต่อผมเพื่อให้ไปงานแต่งงานไม่ได้เจอสักที อาจจะช้าไปหน่อยแต่ยินดีที่ได้รู้จักกันครับมิวกี้ร้องไห้ไม่หยุดขณะที่แดนนี่ก็เล่าว่าเขาร้องเพลงของพี่ทุกงานเป็นเพลงหากินของเขาเลย แล้วก็แบบตั้งแต่ตอนเรามีรถคันแรกจะมีซีดีพี่โตอยู่ในรถแล้วเปิดฟังดูกันซึ่งด้านมิวกี้ก็เสริมว่า ถ้าถามหนูศิลปินคนเดียวที่หนูชอบคือพี่โตค่ะดีใจมากที่สุดในชีวิตหนูเลย